สวย สวยโอ้เก็บสองมาคนดูโคตรตึง เอาดิเอาดิ สวยแตกครับ สวย โอ้ยไอ้ตัวเก้ามมเราโคตรตึงอะหากคุณกำลังสนใจหาเว็บเติมเกมราคาถูกอยู่แล้วก็นี่เลย Richman Shop เว็บผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ราคาถูกการันตีคุณภาพจากผู้ติดตามถึง สี่แสน คน มีเกมมากมายให้ได้เลือกเติมเช่น Roblox Free Fire พับ จี Mobile อาร์ โอ วี Call of Duty Mobile Call of Duty Warzone Diablo Immortal Valorant Age Racer Sausage Man Overwatch Genshin Impact แอล โอ แอล Identity V Ragnarok Mobile บัตรกำนัลและบัตรเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย เติมเกมแบบคุ้มๆสุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง นึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม หากใครไม่อยากพลาดข่าวสารโปรโมชั่นเติมเกมดีๆ ไปติดตามกันได้ที่ ดับเบิลยู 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 richman shop หรือ Facebook Richman Shop LINE at Richman Shop ถ้าอยากเติมเกมคุ้มๆราคาถูกนึกถึง Richman Shop Yo what's up ดีวัยรุ่นเมกาดีวัยรุ่นดูไบดีวัยรุ่นชาวไซทุกคนกันด้วยเด้อวันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม Call of Duty ที่อัปเดตใหม่นะท่านผู้ชมนะเป็นอ่าอัปเดตเป็น Black Ops หกนะท่านผู้ชมนะบอกเลยว่าแหลมจัดนะครับท่านผู้ชมอ่าหลักๆก็ในเกมนี้เขาอัปเดตอะไรมาบ้างนะท่านผู้ชมนะต้องมาพูดก่อนว่าสเปคที่แนะนำในการอัปเดตครั้งนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของ iOS ที่เป็น iOS สิบเจ็ด นะแล้วก็อ่า Android สิบสี่ ขึ้นไปนะครับชิปที่เขาแนะนำก็จะเป็นชิป Snapdragon แปด Gen สอง Dimensity แปดพันสองร้อย ขึ้นไปนะครับจะได้อัปเดตในส่วนของ patch นี้นะท่านผู้ชมนะเออก็ประมาณนี้เลยนะครับเออส่วน iPhone นี่ก็จะเป็น Apple เอ สิบห้า นะหรือว่าในส่วนของ iPhone สิบสาม Pro Max ก็จะอัปเดตฟังก์ชันนี้ได้นะท่านผู้ชมเออ ก็ประมาณนี้เลยนะครับหลักๆตัวเกมถูกอัปเดตมานะครับเออเป็นภาคที่ถูกเพิ่มนะเอาง่ายๆคือเกมนี้จะถูกรวมไฮไลท์ของเกมอ่า Call of Duty ด้วยกันหลักๆอยู่สามภาคนะครับจะเป็นภาค Modern Warfare นะครับหรือว่า Modern Warfare ภาคแรกกับ Modern Warfare สองนะเอ้ย Modern Warfare สามนะครับแล้วก็ในส่วนของ อ่า Black Ops หกนะท่านผู้ชมนะ skin ที่เราเคยทำไว้นะครับมันจะยังมันมันมันจะไม่หายไปนะท่านผู้ชมนะเออ เราสามารถที่จะไปเลือกหรือ customize ใหม่ได้นะครับแล้วก็ฟอนต์อะไรพวกนี้มันจะเหมือน Black Ops หกนะแล้วก็มีปุ่มที่เพิ่มมาใหม่นะครับก็คือปุ่มกระโดดกระโดดนอนนะกระโดดนอนนี่เห็นไหม จะเหมือนกับอ่า Black Ops เลยนะใครที่เคยเล่น Black Ops หกนะครับนี่กระโดดนอนปุ่มนี้เห็นไหม กระโดดเอียงนี่กระโดดเอียงอย่างนี้กระโดดเอียงได้กระโดดเอียงยิงนะ อ่าผมบอกเลยเป็นปุ่มที่ถูกเพิ่มมาใหม่นะครับแล้วก็ระบบการยิงนะครับถูกปรับเปลี่ยนนิดนึงนะท่านผู้ชมนะให้มันเหมือนกับอ่าเจ้าตัว เอ่อ Black Ops นะครับ ให้มันเหมือน Black Ops นะท่านผู้ชม อืม นี่ผมรู้สึกว่า เออวออ่า Call of Duty เขาค่อนข้างที่จะใส่ใจอยู่นะคนดูในการอัปเดตอะไรพวกนี้นะ ส่วนใครที่อัปเดตไม่ได้นะครับ ก็จะได้เล่นแค่เวอร์ชั่นเก่าอยู่นะครับ เป็น สามจุดเก้า นะ เออ ก็จะเป็นกราฟิก กราฟิกก่อนหน้านี้นะ อืม อันนี้เป็นการอัปเดตกราฟิกใหม่เลยนะครับ เออ เป็นไง ภาพสวยขึ้นนะท่านผู้ชม แต่ว่าอาจจะไม่คมเท่าเมื่อก่อน เดี๋ยวมันต้องรอให้มันแบบ optimize หรือว่าปรับหรืออัปเดตใน patch หน้าๆนะท่านผู้ชมนะ แต่ผมบอกเลยดีขึ้นกว่าเดิมเยอะนะครับ น่าเล่นกว่าเดิมเยอะเลยนะครับ อืม เห็นไหม movement เนี่ยอาจจะแข็งทื่อขึ้นมานิดหน่อยนะท่านผู้ชมนะ สำหรับผมนี่ผมคิดว่ามันก็เหมือนเดิมนะแต่ว่าระบบการยิงนี่ดีขึ้นดีขึ้นคนดู ดีขึ้นกว่าเดิม <laughs> นะฮะ อ่ะ มาเดี๋ยวเราจะมาลองเล่นให้ดูกันเลยนะครับ อ่ะใครอยากดูรีวิวเต็มสำหรับอ่า patch นี้นะครับผมทำมาให้แล้วนะท่านผู้ชมนะ เออไปดูกันได้นะครับ ปืนนี้ถูกรีใหม่ เออลืมบอกอีกนิดนึงครับ perk เนี่ย perk เนี่ยเขาจะถูกอ่าเป็นแบบ customize ได้นะ เราต้องไปไล่เก็บใหม่นะครับอืมไล่เก็บภารกิจ perk ใหม่หมดเลยนะครับเนาะส่วน skin ที่เราเคยทำไว้ก็ยังอยู่นะครับ ยังอยู่ตัวละครโอเปอเรเตอร์อะไรต่างๆ ไม่หายไปนะฮะอ่ายังอยู่ครบนะครับ ถูกอัปเดตมาจริงๆ ก็เป็นในส่วนของระบบการยิงให้เหมือน Black Ops หกนะฮะ ระบบสไลด์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็อ่า movement movement เกมนะฮะ แล้วก็อ่า ยู ไอ ยู เอ็กซ์ นะไอคงไอคอนอะไรพวกเนี้ยตัวหนังสือนะครับถูกปรับใหม่นี่แล้วก็ในส่วนของอ่ากราฟิกนะครับ ระบบกราฟิกนี่จะเป็นใจใจความหลักใหญ่สำคัญนะครับของของการอัปเดตรอบนี้นะฮะอ่าสำหรับใครที่แบบเออพี่ผมไม่เห็นได้อัปเดตไม่ต้องเสียใจนะครับ ซื้อโทรศัพท์ใหม่ครับ เอา <laughs> เอาให้มันแรงๆไปเลย จะได้ได้อัปเดตนะท่านผู้ชมนะ เอฟ พี เอส ที่ผมลองนี่มัน มันก็ยังวิ่งดีอยู่นะ วิ่งประมาณ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ นะท่านผู้ชมนะ สามารถทำได้นะครับ เก้าสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะอ่ะผมจะให้ดูแต่ละโหมดนะ แล้วก็ด่านเนี่ยมันจะถูกเอารวมด่านไฮไลท์หลักๆมานะ อย่างเช่นด่านเนี่ยมันอยู่ใน Black Black Ops หกไหมถ้าผมจำไม่ผิดนะ ไม่งั้นก็ Modern Warfare สาม นะ แล้วมันจะถูกด่านอาจจะถูกนำเข้ามาพวกด่าน Black Ops หก ปืน Black Ops หก แล้วก็เอ่ออันไหนอีกนะเอ่อเขาเรียกว่า ตัวละคร Black Ops หก เออนะครับท่านผู้ชมแล้วจะถูกนำเข้ามาใน patch นี้นะอันนี้เป็นหน้าตาหน้าต่างล็อบบี้นะอ่า gear up นี่ก็จะถูกเปลี่ยนไปนะนี่เห็นไหมเราสามารถที่จะไป customize ได้ เวลาเราเลือกปืนหลายคนบอกเฮ้ยพี่ทำไมปืนผมมันถูกรีใหม่มันเป็นเรื่องปกตินะ ถ้าเราจะเลือกปืนนะท่านผู้ชมนะเราก็กดเลือกปืนได้ก่อนตรงนี้นะครับแล้วก็เลือกได้นะมันจะมี Black Ops หกนะฮะนี่ให้เลือก Black Ops หกอ่า Modern Warfare สามนะครับ Modern Warfare อะไรพวกนี้นะครับเออเราก็เลือกได้เลยนะเออเห็นไหมปืนเนี่ยถ้ามันมี skin เนี่ยมันจะเขียนบอกไว้เลยนะนี่มันจะเขียนบอกไว้เลยเลขสองอะไรเงี้ยเออมี skin ปืนอยู่นะอะไรอย่างงี้นะครับอืมเนาะอ่าเป็นไงใช้ได้ใช้ได้คนดูผมว่าไม่แย่ไม่แย่เออเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนปืนก่อนนะครับอันนี้ <laughs> เหมือนมันจะไม่ work เลยอ่ะปืนผมอ่ะ skin Aerial เนี่ยมัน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 จ้าโพดนะเวลายิงนะ เอ็ม ซี ดับเบิลยู นี่มีมีของดีผมอยู่ โอเคแล้วก็เดี๋ยวจะใส่มาก่อนนะครับอันนี้เป็นโหมด multiplayer ที่ผมมาเล่นนะ เห็นไหมต้องถูกต้องถูกปรับใหม่ถูกปรับใหม่หมดเลยนะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องแปลกใจนะครับเราก็ แล้วก็แค่ไปใส่มันใหม่แค่นั้นเองนะครับไม่ได้ถูกปรับเปลี่ยนอะไรที่แบบเอ้ยโอ้โหเกมมันไม่น่าเล่นเลยอะไรอย่างงี้ไม่ใช่นะครับ ก็ยังคงเหมือนเดิมนะฮะท่านผู้ชมนะ ปืนอะไรที่เราเคยทำไว้อะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะสามารถใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ได้ edit ใส่ปงใส่ปืนได้นะท่านผู้ชมนะอ่ะมาเดี๋ยวเราจะมาเล่นกันเลยนะครับไป นี่โหมดทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับกราฟิกเหมือนเดิมแต่ที่จริงๆด่านมันเพิ่มเข้ามาก็เป็นด่านจากพวกเอ่อ Modern Warfare หนึ่งอ่ะไอ้ด่านที่มันมีรถบัสอยู่ตรงกลางแล้วมีบ้านสีเขียวอ่ะอืมแล้วก็เป็นแบบพื้นสนามหญ้านะนะท่านผู้ชมแล้วก็ด่านก่อนหน้านั้นก็คือด่านจาก patch ก่อนๆนะอันนี้มันเป็น patch สี่จุดศูนย์ นะเป็น Warzone Black Ops หก สี่จุดศูนย์ เออต้องพูดอย่างนี้ซีซั่นหนึ่ง ส่วนก่อนหน้านั้นนี่จะเป็นอ่า Warzone นะครับ สามจุดเก้าจุดหนึ่ง นะ เออซีซั่นไหนไม่รู้ผมจำไม่ได้แปดไหมหรือว่าหก อ่า อันนี้ก็จะเป็นด่านจากอ่า Black Ops เหมือนกันนะครับ เอ้ยไม่ใช่ Black Ops ไอ้ Modern Warfare ไหนปืนที่เราใช้งานได้นี่ ปึ๊บ มา อ่ามีอาการค้าง <laughs> คือมันเป็นเรื่องปกตินะครับค้างนี่เราก็แค่ออกใหม่นะ เออ patch patch มันยังไม่นิ่งคุณต้องรอเข้าอัปเดตนะครับ นี่ค้างแล้วก็แค่เข้าใหม่นะครับแค่นั้นเอง เอาละรอบนี้เป็นด่านใหม่นี่มาคนดูโอ้โห มานี่ด่านใหม่ก็คือด่านจากอ่า Modern Warfare แหละคนดูนะเออ เห็นไหมเห็นไหมเห็นความ แปลกประหลาดใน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 ด่านนี้ไหมอ่าคนดูเห็นไหมเอออันนี้คือด่านที่เราคุ้นเคยนะฮะด่านที่เราคุ้นเคย นี่เป็นไง ใช้ได้ใช้ได้คนดูมาเดี๋ยวเราจะมาเล่นกันเลยครับอย่างแรกที่ผมจะปรับก่อนเลยก็คือ control ไอ้ตัวเนี้ยคนตุยเนี่ยผมขอไปไว้เอ่อ ฝั่งนี้แล้วกัน ตรงกลางหน่อย มันบังไง โอเคมา ปึ๊บ เดี๋ยวขออนุญาตปรับเสียงเฮ้ย โอเค มาพร้อมครับไปลุย ด่านเดิมที่คุ้นเคย เอาดินี่เป็นไงนะเจอพกกินเป็นหนึ่ง เอาเรื่องจัด แต่โชว์ปืนทั้งหน่อยนี่โอไมโชเปอร์ เอาเว้ยเอาเว้ยโหคนดูผมชอบว่ะ เนี่ยเนี่ย โอ้โหปืนนี้อือหืออย่างตึง movement อย่างนี้ใช้ได้เลยคนดู สวยเพื่อน ว้า <laughs> เอาปืนอื่นบ้างไหมคนดูแต่ปืนนี้ผมว่าใช้ได้อยู่ โอ้ไม่ซูเปอร์โอ้ไม่ซูเปอร์ มาครับ เอาดิเอาดิสวยสวย โคตรตึง อู้โหเจอปืนไฟ ยังมันเยอะยังมันเยอะ เอ้ยใช้ได้ว่ะคนดู movement movement แนวนี้ work work เอาดิ สวยครับ แต่ผมเสียดายแตะมันแตะแบบฟืนแบบนั่นน่ะ ต้องแตะแบบแตะเพิ่มนะอันนี้เป็นเก็บแท็กด็อกนะ สวย ในระบบการยิงแบบ work จัดกันระบบการยิงโคตร work อะคนดู <laughs> เดี๋ยวปรับอ่าอันนี้ก่อนไอ เอฟ โอ วี ก่อนนะ เอฟ โอ วี ร้อยมันทำให้ผมมองไม่ค่อยเห็นนะครับ ลงมาหน่อยโอ้ กราฟิก เฮ้ยโดนยิงปรับไม่ได้หรอวะ โอ้ยอันนี้เอาเอา เอฟ โอ วี ร้อยก็ได้ เอาดีสวย ปืนแม่งยังแหลม สวยครับคาร์บอยโนตึง สวยโอ้โห ระบบไฮบริดยังคงใช้งานได้ดีนะในการยิงเกมนี้นะผมบอกเลย นี่เก้าสิบโอเค มา ในระบบไจโรก็ยังอยู่นะครับไม่ได้ถูกถอดหายไปไหนนะฮะ โหลดเอาแต่ผมขอเปลี่ยนก่อน ต้องมาเปลี่ยนปืนที่ผมแบบถนัด movement หน่อยนะ อันนี้พอพอพอคืออยู่พอคือ สวย สวยโอ้โหเก็บสองมาคนดูโคตรตึง movement อาจจะช้าหน่อยนะ โอ้บนกล่องวันนี้เต็มเลยมาให้คน เอาดิเอาดิ สวยแตกครับ สวย โอ้ยไอ้ตัวเก้ามมเราโคตรตึงอะ ว้า หาตัวไม่เจอ สวยครับ เอ๊ะมันชอบแตะไปโดนว่ะ ผมชอบแตะไปโดนหนึ่งนัดสองนัดอะไรเงี้ย ผมก็ปรับใหม่ก่อนนะ ปรับ control ลงมาก่อน ชอบไปโดนมันชอบไปโดนคนดู multiplayer นี่เอาลงมาหน่อย แล้วก็อันนี้เอาใหญ่ขึ้นหน่อย เมื่อกี้ยิงไม่โดน แตะไม่โดน มาครับ อิซุเมะ โอ้ยลืมไปว่า <laughs> ลืมไปว่าปั๊บยิงนัดเดียวไอ้นี่กระโดดลงมาเมะเลย สวยครับ สวยครับแตกหนึ่ง สวยครับแตกสองโอ้โหโคตรตึง นี่แหละปุ่มปุ่มที่มาพลิกเกมนี้คนดูให้มันน่าเล่นขึ้นกว่าเดิมนะปุ่มกระโดดเมะ ว้าวว้าว เอ้ยใช้ได้ใช้ได้เว้ยคนดูเอาเรื่องจัด อุ้ย มา ใช่ไม่ใช่โอ้โหอะไรอะ อะไรไอ้ไหน เอาดิเอาดิโอ้โหการจะกลางวงล้อมซะหน่อย การจะกลางวงล้อมซะหน่อยโอ้โหเอาเรื่องจัดแต่ก็ยังสู้ระบบสไลด์ไม่ได้นะผมว่า ระบบสไลด์นี่แม่งของจริง ไอ้พวกเล่นสไลด์พิ้วๆนะ ครับ สวยครับ ถ้าฟินิกก็ยังคงอยู่นะคนดูนะ สวยนี่ไหม ระบบแบบกระโดดเมะ ว้า <laughs> ปืนอะไรวะน่ะ อ้าวคนดูก็ประมาณนี้แล้วกันนะท่านผู้ชมนะสำหรับเจ้าตัวเกม Call of Duty Warzone Mobile นะท่านผู้ชมนะใน Black Ops หกนะครับที่ถูกอัปเดตขึ้นมาใหม่นะท่านผู้ชมบอกเลยว่าแหลมจัดเลยนะท่านผู้ชมนี่พี่ก็ไม่อยากจะโม้เท่าไหร่หรอกนะคนดูนี่ก็เป็นอะไรที่แบบว่าแหลมจริงนะครับใน patch นี้นะท่านผู้ชมนะเออ ลองไปอัปเดตกันได้นะครับก็อย่างที่บอกว่าอย่างน้อยต้องมีสเปคที่เป็นอ่า Snapdragon แปดเจ็ดสอง นะครับขึ้นไปนะครับ Dimensity แปดพันสองร้อย ขึ้นไปแล้วก็ iOS ที่เป็นชิป เอ สิบห้า หรือว่า iPhone สิบสาม Pro Max ขึ้นไปนะจะถูกอัปเดตในส่วนของเจ้าตัวนี้ได้นะครับส่วนใครที่สเปคต่ำกว่านี้นะครับอัพไม่ได้นะท่านผู้ชมนะต้องบอกไว้ก่อนนะครับเอออันนี้ต้องทำใจไว้รอนะครับท่านผู้ชมนะเออก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับวันนี้บิ๊กโคตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้า